บ้านสวนวรินนะครับนี่พามาดูผักแพวนะ อันนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็มีประมาณ 14-15 ต้นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดอยู่เนี้ยมาจากกิ่งพันธุ์ตอนแรกนะครับ แค่ 3 กิ่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่กินผักแพวเป็นนะครับ ที่เอาไปใส่กับข้าว ใส่ลาบ หรือว่าไปกินเป็นเครื่องเคียงนะครับ เครื่องเคียงของอาหารพื้นบ้านต่างๆนะเอาไปแล้วปลูกขยายพันธุ์ต่อได้ง่าย ๆนะครับเนี่ยที่เห็นทั้งหมดนี้ผมเริ่มต้นจาก 3 กิ่งเท่านั้นครับ 3 กิ่ง ตอนแรกซื้อมาแล้วก็ขายไปแทบหมดนะเหลือ 3 กิ่ง แล้วก็เอามาขยายพันธุ์เนี่ยเผลอแป๊บเดียวนะครับ นะเขาชอบน้ำนะครับ ชอบน้ำรดน้ำเขาบ่อยๆเขาก็จะงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องโดนแสงแดดมากนะครับกางสแลนให้เขานะประมาณนี้เขาก็จะงามแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับที่บ้านนะอยู่กันหลายคน หรือว่าชอบปลูกผักสวนครัวไว้กินเองนะครับ ผักปลอดสารพิษ กินเป็นเครื่องเคียงกับข้าว หรือว่าจะเอาไปทำลาบทำอื่นๆก็ดีนะครับ คนที่กินผักแพวเป็นนะกลิ่นของเขาจะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับนะพิเศษเลยนะครับ วันนี้นะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะ ที่อยู่เป็นครอบครัวใหญ่เป็นองค์กรเป็นโรงเรียนหรือว่าที่ไหนก็ตามแต่เป็นโรงงานหรือว่า บริษัทห้างร้านนะครับ ต้องการจะซื้อไปขยายพันธุ์เอาไว้กินในองค์กรในบ้าน หรือว่าในครอบครัวก็ดีนะครับเนี่ยซื้อไปเดี๋ยววันนี้ บ้านสวนวรินนะครับ จะแถมให้พิเศษเลย 1 ต้น 2 ต้นอ๋อ ไม่ใช่สิ1กระถาง2กระถาง3กระถาง3กระถางร้อยนะครับ ไม่พอนะเดี๋ยวแถมให้อีก1นะครับ เป็น4กระถางร้อยนะครับ ทั้งหมดนี้นะ4กระถางร้อยนะ แต่เวลาส่งให้ไปนะครับ จะส่งเป็นถุงเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ จะไม่ได้ส่งเป็นกระถางนะ เพราะว่าน้ำหนักมันจะมากนะครับ เดี๋ยวจะค่าขนส่งมันจะ สูงนะครับ เดี๋ยวจัดให้ดูเลย นี่ เดี๋ยวจะส่งให้ไปเป็นถุงๆแบบนี้นะครับ4ถุงร้อยไปเลย เอาไปขยายพันธุ์ต่อกินเองได้ไม่สิ้นสุดนะครับ ปลูกง่ายนะ ปลูกง่ายนะครับกางสแลนให้เขาหน่อยแล้วก็ ให้เขาได้น้ำทุกวันนะครับ แค่นี้เขาก็จะงามแล้วนะครับ เราก็จะมีผักไว้กินตลอดนะครับ ขยายพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆ ไม่สิ้นสุดนะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ บ้านสวนวรินนะครับนะส่วนใครที่สนใจต้นหอมนะครับยังมีอยู่นะครับ นะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่แปลงมะพร้าวนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นมะพร้าวก็เลยไม่เห็นต้นหอม ขอบคุณมากนะครับ เราพบกันคลิปหน้านะ ใครสนใจก็กดที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย